ว่าอาตมาให้ทิ้งความเป็นตัวตนตั้งแต่ต้นก่อนเข้าไปดูแล้ว ทุกสภาวะที่เกิดจึงไม่มีความเป็นเราเลย ไม่ใช่ของเราด้วยไม่ใช่สภาวะเราด้วยทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเองตัถตา แล้วมันเป็นธรรมชาติ เห็นได้ดังนี้ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติแล้วก็เพียรเข้าไปดูบ่อยๆแล้วแล้วแล้วเราซ้ำๆจนจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อใดก็ตาม ผู้คนที่เอาไปทำจะรู้ได้ด้วยตนเองนี่เรียกว่าปัจจตัง แต่ถ้าอยากเข้าใจด้วยวิธีการ clearing ด้วยวิธีการใช้เบรนเข้าไปเข้าใจใช้ตรรกะใช้ความคิดไม่มีทางไม่มีทางเจอและไม่มีทางเห็นได้ตามที่อธิบายไว้ เพราะนี่คือสภาพของปรมัตถธรรมสภาพของปรมัตถธรรมจะต้องเกิดจากการที่ทิ้งความรู้ทั้งหมดเลย และเห็นตามความเป็นจริงเมื่อนั้นเมื่อเข้าไปเห็นจิตจึงเห็นจิต มันจะละตัวสมุทัยโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครละด้วย ทำเองเป็นเองสภาวะนี้เกิดขึ้นเอง เมื่อผู้ที่เข้าไปเห็นแล้วจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเองอ๋ออ๋อมาทีเดียวขาดสะบั้นเลยมันโอ้ยมันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ฉันนี่หว่า <laughs> นี่มันใครนี่นี่มันเดี๋ยวมันเห็นเองมันร้องอ๋อทุกคนนะถ้าไม่อ๋อแล้วก็ยังสงสัยอยู่แต่ถ้าเอ๊ะอะโอ้โอ้ <laughs> ไม่ไม่เข้าใจหรอกอาจารย์ครับเวลานั่งสมาธิเกิดปิติ โยกคอนในขณะรู้สึกตัวแล้วก็บอกกับตัวเองให้หยุดแต่มันก็ไม่หยุด <laughs> มันไม่หยุดหรอกอาการสภาวะทุกอย่างมันเป็นสภาวะที่เกิดเองโดยธรรมชาติแล้วก็จะดับเองโดยธรรมชาติเหมือนท่านกำลังกำลังโกรธใครเนี่ยท่านบอกว่าหยุดโกรธหยุดโกรธนะมันไม่หยุดหรอก ท่านกำลังชอบใครบอกหยุดชอบหยุดชอบนะมันไม่หยุดหรอกเพราะมันสั่งไม่ได้ นี่แหละนี่เป็นนี่เป็นสิ่งที่ไตรลักษณ์ปรากฏอยู่ ปรากฏอยู่ตลอดเวลา สิ่งที่เราชอบใจ เราก็บังคับไม่ได้ไม่ชอบใจก็บังคับไม่ได้ เป็นธรรมชาติ เหตุปัจจัยพร้อมก็เกิดขึ้นเหตุปัจจัยหมดก็ดับไป ดังนั้นให้รู้เห็นตามความเป็นจริงที่มันเป็น รู้ว่ามันโยกก็รู้ เขาเรียกว่าสักแต่ว่านั่นแหละหรือว่ารู้ซื่อๆนั่นแหละ รู้เสร็จมันก็ดับ <laughs> จำไว้ว่าทุกสภาวะไม่ใช่ของท่านเลยเป็นแต่เพียงเหตุปัจจัยให้เกิดตามธรรมชาติเรียกว่าขันธ์มันทำงานตามธรรมชาติของมันมันถ้าท่านรู้อย่างนี้นะไม่มีทางหลงไม่มีหลงนิมิตไม่มีหลงในสมาธิและตั้งต้นด้วยความไม่มีไม่เป็น นั่งสมาธิก็ไม่ใช่เรานั่งไม่ได้นั่งเพื่อเอาอะไรแต่นั่งให้เห็นการทำงานของกายของใจตามที่เขาเป็น ตั้งต้นด้วยเท่านี้ และท่านจะทำอะไรท่านก็จะเห็นตามความเป็นจริงจะเกิดสัมมาทิฏฐิขึ้น ดังนั้นพระองค์จึงเอาสัมมาทิฏฐิมาไว้ไว้เบื้องต้นก่อนว่ามันไม่ได้มีเราตั้งแต่ต้นนะกายก็ไม่ใช่เราใจก็ไม่ใช่เราความคิดอารมณ์ความรู้สึกก็ไม่ใช่เรา แล้วเราก็มาหลงยึดเอาว่ามันเป็นเราพอหลงแล้วก็จึงเกิดทุกข์นี่ท่านก็อธิบายแค่นี้ธรรมทั้งหลายก็อยู่เท่านี้แหละ <laughs> ไม่ได้ไม่ได้มี ต่อให้เกิดสภาวะอะไรก็มีแค่สองลักษณะ มีแค่นิมิตกับอนิมิต พอมีภาพก็มีเรื่องราวพอไม่มีภาพก็ไม่มีเรื่องราว ง่ายมาก ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์ความรู้สึกก็ต้องเกิดภาพแน่นอน นั่นแหละนิมิตจึงเป็นเรื่องราวให้เกิด ถ้าไม่มีนิมิตแล้วไซ ไม่มีอะไรเลยสบาย <laughs> อาจารย์ครับผมก็ถามว่าถ้าถูกยกจิตขึ้นมาแล้วหมายถึงอะไรครับก็มีหลายกรณีนะ ยกจิตแล้วส่วนใหญ่แล้วหมายถึงว่าถ้าจิตมันยกระดับขึ้นนะก็ถ้าถ้าทางการเรียนหรือทาง ทางปริยัติก็ก็การข้ามโคตรภูญาณเข้าไปเป็นตั้งแต่พระโสดาบันสกิทาคาอนาคาจนถึงพระอรหันต์นี่ก็ยกจิตแล้วเรียกว่าข้ามจากโคตรของปุถุชนไปไม่กลับมาเกิดในทุกขติภูมิอีกแล้ว ดังนั้นทุกท่านที่ฟังอยู่นี่ต้องทำตนให้เป็นพระโสดาบันให้ได้ซะก่อน ก่อนทำอะไรเลยเอาพระโสดาบันก่อน ว่าชาตินี้จะต้อง ละความเป็นตัวตนให้ได้ จะต้องเห็นตรงตามความเป็นจริงให้ได้ จะต้องมีความเป็นปกติของกายวาจาใจให้ได้มีพระนิพพานเป็นที่ไปอย่างเดียวไม่เอาอย่างอื่น สวรรค์ก็ไม่เอานรกก็ไม่เอา เอานิพพานเป็นที่ตั้งเมื่อนั้นจะมีเป้าหมายตรงอย่างเดียวเลยว่าชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เรามีศาสนาพุทธสอน enlighten จุดเดียวคือนิพพานดังนั้นปฏิบัติไปเพื่อนิพพาน หวังนิพพานได้หวังอย่างเดียวที่ไม่เป็นโทษคือหวังนิพพาน หวังอย่างอื่นเป็นโทษหมดเลย <laughs> หวังอย่างเดียวที่ไม่เป็นโทษคือพระนิพพาน เอาพระนิพพานเป็นที่ตั้งก่อน ว่าเราจะปฏิบัติไปเพื่อพระนิพพานแล้วมีสามข้อนี้หนึ่งเห็นว่ากายใจไม่ใช่เรา ยึดมั่นในพระรัตนตรัย มีพระนิพพานเป็นที่ไป นี่แหละมันละสักกายทิฏฐิสามข้อ มันละโดยอัตโนมัติเลย เมื่อไหร่ที่เห็นว่าตัวฉันเนี่ยไม่ใช่ฉันนะ ความคิดก็ไม่ใช่ฉันอารมณ์ก็ไม่ใช่ฉันความรู้สึกก็ไม่ใช่ฉันเป็นการทำงานของธรรมชาตินี่มันละสักกายทิฏฐิโดยสัมมาทิฏฐิ แต่วิธีการที่อาจารย์ที่ที่อาตมามาเล่าให้ฟังวิธีการดูจิตนั้นเป็นวิธีการปลายมาแล้ว คือตัดไปที่ปลายเลยไอ้ทานอาตมาไม่ได้พูดแต่อาตมาพูดพูดพูดก่อนหน้านั้นไปแล้ว ทานต้องมีก่อนนะถ้าจิตใจไม่อ่อนอ่อนน้อมเสียสละไม่มีทานเนี่ยยากที่จะประพฤติปฏิบัติเพราะเสียสละของง่ายๆยังเสียสละไม่ได้อย่าไปพูดเลยก็จะไปเสียสละชีวิตเสียสละเสียสละตัวเองเสียสละตัวเองออกจากตาที่มันสวยงามหูที่มันไพเราะจมูกที่มันอยากได้กลิ่นแต่หอมๆปากที่มันอยากได้แต่คนชมมันเสียสละเล็กๆน้อยๆยังไม่ได้เสียสละเรื่องใหญ่ไม่มีทาง นี่แหละเรียกว่าจาคะจึงเป็นเหตุนำไปถึงการละตัวตนได้ เพียงแค่ท่านเสียสละด้วยความไม่ยึดติดในทานนั้นนะ ท่านก็เข้าสู่พระโสดาบันได้ แค่เสียสละนี่นะ เห็นไหมให้ทานก็เป็นพระโสดาบันได้ เมตตาอย่างเดียวก็เป็นพระโสดาบันได้ แต่มันต้องเข้าถึงจิตถึงใจนะเห็นตามความเป็นจริงสัมมาทิฏฐิเนี่ยถ้าปฏิบัติไปแล้วกลับมาสู่ความไม่มีไม่เป็น ที่มันโล่งๆว่างๆมันก็ดีนี่ แล้วไม่ได้ไปยึดเอาความโล่งว่างนั้นเป็นอารมณ์ว่าฉันจะต้องโล่งต้องว่างไม่ใช่นะ อาตมาพูดตั้งแต่ต้นว่าสภาวะนี้มันมีมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว ก่อนเราเกิดก็มีมาแล้วแต่เราไม่เคยเข้าไปเห็นเฉยๆ <laughs> มันเป็นปัจสภาวะที่มันมีอยู่แล้วไม่ได้สร้างขึ้นไม่ได้รักษาไม่ได้ประคองไม่ได้ให้เข้าไปเพื่อไปเป็นเจ้าของมันหรือว่าอาตมาให้ทิ้งความเป็นตัวตนตั้งแต่ต้นก่อนเข้าไปดูแล้ว ทุกสภาวะที่เกิดจึงไม่มีความเป็นเราเลย ไม่ใช่ของเราด้วยไม่ใช่สภาวะเราด้วยทุกอย่างเป็นเช่นนั้นเองตถตา แล้วมันเป็นธรรมชาติ เห็นได้ดังนี้ทุกคนจะเข้าใจเลยว่าอ๋อมันเป็นธรรมชาติแล้วก็เพียรเข้าไปดูบ่อยๆแล้วแล้วแล้วเราซ้ำๆจนจิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง เมื่อใดก็ตาม ผู้คนที่เอาไปทำจะรู้ได้ด้วยตนเองนี่เรียกว่าปัจจตัง แต่ถ้าอยากเข้าใจด้วยวิธีการ clearing ด้วยวิธีการใช้เบรนเข้าไปเข้าใจใช้ตรรกะใช้ความคิดไม่มีทางไม่มีทางเจอและไม่มีทางเห็นได้ตามที่อธิบายไว้ เพราะนี่คือสภาพของปรมัตถธรรมสภาพของปรมัตถธรรมจะต้องเกิดจากการที่ทิ้งความรู้ทั้งหมดเลย และเห็นตามความเป็นจริงเมื่อนั้นเมื่อเข้าไปเห็นจิตจึงเห็นจิต มันจะละตัวสมุทัยโดยอัตโนมัติ ไม่มีใครละด้วย ทำเองเป็นเองสภาวะนี้เกิดขึ้นเอง เมื่อผู้ที่เข้าไปเห็นแล้วจะเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งเองอ๋อ อ๋อมาทีเดียวขาดสะบั้นเลยมันโอ้ยมันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ฉันนี่หว่า <laughs> นี่มันใครนี่นี่มันเดี๋ยวมันเห็นเองมันร้องอ๋อทุกคนนะถ้าไม่อ๋อแล้วก็ยังสงสัยอยู่แต่ถ้าเอ๊ะอะโอ้โอ้ <laughs> ไม่ไม่เข้าใจหรอกต้องเปรียบนะเหมือนแม่โคเล็มหญ้าชำเลืองลูกน้อย แม่โคเปรียบเสมือนตัวผู้รู้ ที่มันรู้เรื่องนั้นรู้เรื่องนี้ ตัวสัตตนังก็ได้ตัววิญญาณก็ได้ที่มันไปรู้นะ รู้ขันธ์ห้าหญ้าเปรียบเสมือนขันธ์ห้าเนี่ยมีสุขมีทุกข์มีดีใจมีพอใจมีเสียใจในขันธ์ห้านี้ในเจตสิกนี้ คือหญ้า เข้าไปชำเลืองดูความนิ่งๆโล่งๆว่างๆที่มันมีอยู่แล้วนะไม่ได้สร้างขึ้นนะ อันนี้เป็นอารมณ์พระนิพพานอุปสมานุสติก็ได้เป็นอารมณ์หนึ่งก็ได้ หรือเรียกว่าอมตะธาตุก็ได้ ถ้ามันเห็นไม่ได้พระพุทธเจ้าบัญญัติไม่ได้หรอก <laughs> แสดงว่ามันเห็นได้ นะ เบื้องต้นทำอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเห็นครั้งเดียวแล้วท่านจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่นะ เมื่อปัจจัยมันพร้อมเนี่ยถึงพร้อมด้วย โพธิปัจจยธรรมสามเจ็ดประการเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เปรียบเสมือนการฟักไข่ ท่านมีหน้าที่กกไข่ไปเดี๋ยวถึงเวลาไข่มันก็ฟักเองแต่ท่านปัจจัยท่านไม่พร้อมโพธิปัจจยธรรมสามเจ็ดประการท่านไม่บริบูรณ์ไข่มันก็ฟีบไข่มันก็เน่าก็ตายชาตินี้ก็ไปเกิดชาติใหม่ก็สั่งสมไปเรื่อยๆบางท่านสั่งสมมาแล้วเป็นร้อยเป็นล้านล้านล้านชาติ บางท่านเกิดเป็นพระมาแล้วสักสิบชาติบางท่านเกิดเป็นฤาษีมาแล้วห้าร้อยชาติแค่ได้ยินได้ฟังก็มีปัญญาแทงตลอดในทิฏฐินั้นแล้วก็ออกจากทุกข์ได้ ดังนั้นบุคจึงอย่าพึงประมาทในตัวบุคคลว่าฟังแค่นี้เข้าถึงไม่ได้บางคนใช้แค่อานาปานสติก็ถึงได้บางคนพุทโธก็ถึงได้บางคนไม่ได้ทำอะไรเลยนั่งอยู่ใบไม้ร่วงลงมาเห็นไตรลักษณ์แล้วทุกขังอนิจจังอนัตตาโอ้มันไม่เที่ยงเนาะ ชีวิตเราก็เป็นอย่างนี้และก็เป็นอย่างนี้อยู่อเนกอนันตชาติแค่นี้บรรลุธรรมก็มีท่านเชื่อไหม ดังนั้นวิธีการเข้าถึงเนี่ยตั้งแต่ทุกขังอนิจจังอนัตตาเนี่ย เข้าได้หมดเลยเห็นทุกข์มากๆก็ได้ เห็นการเปลี่ยนแปลงที่มันไม่เที่ยงก็ได้และเห็นความไม่มีตัวไม่มีตนเห็นความว่างเปล่าเห็นความเป็นสุญญตาเห็นความเป็นอนัตตาจะเห็นแบบไหนในสามอาการนี้ก็ไปถึงจุดหมายเดียวกันคือการไม่ยึดถือในตัวตนในขันธ์ห้า สำคัญคือ ขันธ์ห้านี่แหละ เห็นขันธ์ห้าตามความเป็นจริง ความสำคัญอยู่ตรงนี้ไม่ได้อยู่ตรงไหนเลยแล้วสภาวะอะไรไม่ต้องไปให้ค่าเลยเพราะสุดท้ายมันทิ้งหมด <laughs> ทิ้งจริงๆทิ้งหมดไม่เหลือหรอกถ้าไม่มีพื้นฐานของสมถะในอดีตชาติไม่มีทางที่จะเห็นวิปัสสนาได้ดังนั้นสมถะจึงเป็นบาทฐานนะเป็นกำลังเป็นเหมือนพระหลวงหลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงปู่ชาบอกว่าเป็นเหมือน ท่อนไม้ท่อนเดียวกันสมถะเหมือนโต๊ะโคนวิปัสสนาเหมือนปลายดังนั้นจะขาดทั้งสองอย่างไม่ได้ นะแต่ที่ผมบอกว่าผมไม่ให้เน้นทำสมถะเพราะว่าบางคนเนี่ยติดในความสุขติดในอารมณ์ของฌานแล้วก็จับอารมณ์ของฌานนั้นถอนไม่ออกเลยเพราะมันสุขมากมันสงบมากมันโอ้ยไม่มีอะไรสุขมากเท่ากับความสุขในฌานนะครับ <laughs> ไม่ไม่มีเลยดังนั้นวิธีการของผมจึงจึงให้เข้าไปดูที่อารมณ์ของพระนิพพานเลย ดูที่อารมณ์ของนิพพานที่มันไม่มีสุขไม่มีทุกข์ ไม่มีรักไม่มีโลภไม่มีโกรธไม่มีหลงนะนะเหมือนหลวงพ่อฤาษีลิงดำสอนเหมือนกันเหมือนหลวงพ่อสดสอนก็เหมือนกันจริงๆนะเทคนิคของหลวงพ่อเนี่ยดีมากทุกคนทุกองค์เลยแต่คนไม่เข้าใจเฉยๆ จึงจึงมีการตีความผิดพลาดไป ถ้าไปศึกษาจริงๆทุกคนจะเข้าใจเลยว่าโอ้โหกุศโลบายของพ่อแม่ครูบาอาจารย์นั้น สุดยอดที่สุดเลย เพราะเมื่อก่อนอาตมาให้ให้ใช้ base of mind ในตรงฐานของจิต คือจะทำเป็นดวงแก้วใสก็ได้จะทำเป็นรูปพระก็ได้คือถ้าสายพระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีเลียมก็จะเป็นเป็นองค์พระภายในใช่ไหมอันเดียวกันจริงๆแล้วมันคือ base of mind ฐานของจิตตัว center ตรงเนี้ย จะใช้คำว่าเป็นที่ตั้งแห่งวิญญาณฐิติที่เป็นหทัยวัตถุตามพระอภิธรรมก็ได้นะอันนี้จากการปฏิบัติของอาตมานะอ่าอาจจะไม่ไม่ถูกต้องตามตำราก็ขออภัยแต่อันนี้คือเล่าเรื่องประสบการณ์แล้วกันเนาะ ว่าเมื่อก่อนมันอยู่ตรงนี้จริงๆมันอยู่ base of mind จริงๆ แต่สักพักมันจะหายหมดเลย เบื้องต้นเราหาจุด center point ให้มันก่อนเหมือนหลวงพระเดชพระคุณหลวงพ่อเยือนใช้ใช้กรรมฐานน้ำเย็นคือหา center ให้มัน แล้วไม่ตามออกมาอยู่ตรงนั้นอ่ะ แล้วมันจะเห็นความนิ่งความโล่งความว่างแล้วทีนี้เราตัดนิมิตออกเบื้องต้นให้มีนิมิตซะก่อน เพราะมนุษย์เราเนี่ยมันผัสสะกระทบแล้วมันปรุง ใช่ไหมก็เปลี่ยนจากผัสสะที่มันกระทบแล้วมันปรุงเป็นเป็นเรื่องเรื่องร้ายมาเป็นปรุงเรื่องเรื่องอยู่กับพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ยเป็นพุทธานุสติแทนอย่างเงี้ยเป็นต้นเมื่อก่อนผมยังใช้ center ก่อน แต่ว่าปฏิบัติไปแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยไปถือเอาจุดนั้นเป็นเป็นเราอีกเป็นสภาวะของเราอีก มันก็เลยกลายเป็นเป็นเข้าไปยึดอีกแล้วผมก็เลยเปลี่ยนว่า สิ่งที่ต้องไปเห็นเนี่ยจะต้อง no image no body shape no status no position และ no timing พอมันตัดตัวนิมิตออกมันง่าย ในการในการเจอสภาวะจิตที่มันนิ่งๆโล่งๆว่าง สภาวะเนี่ยมันเจอง่ายกว่าแต่ถ้าเมื่อไหร่มีภาพมันจะเข้าไปนิมิตเลยพอมีภาพก็มีเรื่องราว นะครับอย่างเช่นนั่งสมาธิปุ๊บเนี่ยมันว่างแล้วอันนี้ว่างจากว่างจากอารมณ์เรียกว่าสมถะ อย่างอย่างพระอาจารย์อย่างพระอาจารย์วินเนี่ยพอเอาทุกคน อ่า relax พอ relax ปุ๊บ take a deep breath ใช่ไหมหายใจเข้าลึกๆยาวๆสบายๆนี่มันว่างจากอารมณ์แล้วนี่ได้ได้อารมณ์ของฌานเลย ง่ายมาก <laughs> แต่ทีนี้เรานั่นจะไปยึดเอาสภาวะนั้น ทีนี้เราเราต้องเห็นตามความเป็นจริงว่าไอ้สภาวะนั้นก็ไม่ใช่เรา ไอ้ที่มันสงบก็ไม่ใช่เรา เป็นแต่เพียงสภาวะตามธรรมชาติเมื่อเห็นอย่างนี้มันจะถอยออกมาเลย แล้วมันจะเห็นว่างสองว่าง <laughs> อ่าอันนี้อันนี้ที่ผมเจอแล้วผมคิดว่าทุกคนเอาไปใช้แล้วจะเห็นภาพเลยทุกคนทุกวันนี้บางคนพอเข้าสมาธิแล้วก็อยากจะให้มันสงบ ต้องสงบนะสงบสงบสงบเนี่ยซึ่งซึ่งเราไปบังคับมันก็เป็นวิภวตัณหานั่นเอง แต่วิธีการทำสมาธิที่ถูกต้องคือการเห็นตามความเป็นจริงและผลของการนั่งสมาธิที่เห็นตามความเป็นจริงมันจึงเกิดฌานและมันจึงเกิดความสงบ ทีนี้พอเราไม่ยึดเอาในฌานในความสงบมันจะเห็นตามความเป็นจริงไตรลักษณ์จะปรากฏมันจะเห็นมันจะเห็นสิ่งที่มันเกิดดับทีนี้เห็นจิตที่มันเคลื่อนออกไปตั้งอยู่ในกายเสร็จมันจะเคลื่อนออกไปเวทนามันจะเคลื่อนออกไปสัญญามันจะเคลื่อนออกไปสังขารปรุงแต่งมันจะเห็นการทำงานอันนี้มันเห็นรอบ นี่พระองค์ทรงบอกว่าแต่ถ้าคนไม่มีกำลังจะต้องเข้าฌานสี่ก่อนเพราะฌานสี่เป็นฌานที่ เปรียบเสมือนเซมินิพพาน เพราะมันว่างจากอารมณ์เนี่ยมันเป็นเซมินิพพานแต่มันยังยึดเอาตัวผู้รู้อยู่ อ่า <laughs> พอแล้วมั้ง วันนี้ไม่พูดถึงเรื่องสภาวะเยอะแล้ว <laughs> เล่ามากคนก็จำมากก็จำมากก็งงมากก็งงมากก็สับสนมากวิธีการง่ายๆนะที่อาตมาได้บอกลูกศิษย์ไปแล้วลูกศิษย์ก็ก็นำไปทำเป็นภาพนะทำตามที่อาตมาเล่าไว้นะง่ายๆรู้สึกตัวไว้บ่อยๆแล้วก็ชำเลืองดูความนิ่งๆโล่งๆว่างๆแล้วไม่ยึดสภาวะอะไรเลยนะแค่รู้สึกตัวณขณะนี้รู้สึกตัวสิ เห็นไหมว่า มันตอนแรกมันยังเป็นเรารู้สึก ตอนแรกมันเป็นเราที่ตั้งใจฟัง ในตอนนี้มันมีสภาวะที่นิ่งๆโล่งๆว่างๆเห็นไหม โดยที่รู้รู้ของมันเอง ไม่มีใครเข้าไปรู้ด้วย มันเป็นรู้ของมันรู้อยู่งั้นน่ะ ยกมือก็รู้ รู้หมดเลย <laughs> แล้วไม่ไม่ได้เจตนาจะเข้าไปรู้ด้วย มันเป็นรู้ที่เป็นอิสระ แต่เมื่อไหร่ที่ท่านไปเป็นตอนแรกท่านให้ท่านเป็น observer ก่อน เป็นผู้สังเกตไปเรื่อยๆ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  สักพัก observer จะกหายไป จะไม่มีผู้สังเกต แต่จะเป็นธรรมชาติที่มันทำงานตามธรรมชาติเรียกว่าธรรมชาติรู้แจ้ง แต่ยากอยู่นะ ในเบื้องต้นหาตัวผู้รู้ให้เจอซะก่อน ทีนี้ไม่ไม่ไปสนใจในอาการทั้งตัวผู้รู้และสิ่งที่ถูกรู้ ให้ไปสนใจจุดเดียว จุดอารมณ์พระนิพพาน นิ่งๆโล่งๆว่างๆเฉยๆสบายๆแล้วไม่ยึดในสภาวะอะไรสักอย่าง ฝึกอย่างนี้รู้สึกตัวบ่อยๆนึกได้ก็รู้สึกตัวนึกได้ก็รู้สึกตัวรู้สึกตัวเสร็จไม่ใช่แค่รู้สึกตัวนะเข้าไปเข้าไปชำเลืองดู ลูกโค ลูกโคคือพุทธภาวะก็ได้ ทุกคนปฏิบัติไปเพื่อจุดนี้นะเมื่อถึงจุดหนึ่งท่านจะเข้าใจด้วยตัวของท่านเอง นะ เมื่อ observer หายไปท่านจะเห็นเลยว่าทุกสรรพสิ่งมันไม่ใช่เราอีกต่อไปเลย มันจะ destroy ตัวมันเอง destroy ทุกอย่างมันจะทำลายหมดเลย ทำลายหมดท่าน บางคนมีกำลังของเจโตวิมุตติมาก ก็จะแสดงสภาวะได้เยอะแต่บางคนเป็นปัญญาวิมุตติบางทีก็ เข้าใจละเอียดก็มีแต่ถ้าเป็นเจโตวิมุตติบางทีไม่เข้าใจเลยนะแต่สลัด มันถ่ายถอนคืนอุปทานเลย สังเกตง่ายๆทุกข์ไม่เหมือนเดิมเสียใจไม่เหมือนเดิมไม่กลัวตาย <laughs> มั่นคงในพระนิพพาน มั่นคงในพระรัตนตรัยโอ้โหศีลบริบูรณ์อัตโนมัติไม่ต้องตั้งไม่ต้องขอไม่ต้องถือว่าทุกสภาวะที่เกิดกับท่านไม่ใช่ของจริง ไม่ใช่สภาวะท่านด้วย เป็นธรรมชาติทำงาน ถ้าท่าน มี mindset อย่างนี้แล้วโอ้โหทำอะไรก็ไม่มีหลง ทำอะไรก็ไม่จมทำอะไรก็ไม่ยึดทำอะไรก็มีแต่ละวางสละปล่อย ทืนคายถ่ายถอนให้จำไว้ว่าเราปฏิบัติไปเพื่อความเบื่อความหน่ายความจางความคลาย เมื่อได้ตรงนี้แล้วทำเลย จะพุทโธยุบหนอพองหนอจะอานาปานสติจะทำอะไรทำเลย นี่ concept ตรงนี้ ขึ้นต้นโดยเนตังมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่เรานั่นไม่ใช่ของของเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเราแล้วมันจะมีอะไรให้เป็นเราไหมล่ะ เมื่อตั้งต้นด้วยความไม่มีเราทำอะไรไปก็ทำไปเลยบัดนี้ <laughs> นั่งสมาธิไปจะห่อได้ก็ไม่ใช่ฉันห่อ อ๋อธรรมชาติทำงานความคิดเกิดขึ้นก็อ๋อความคิดกับธรรมชาติทำงานไม่มีความเป็นเราเลยสักอย่างแล้วมันจะเหลืออะไร เริ่มต้นจากความไม่มี สุดท้ายมามีแล้วก็ไม่มีและท่านก็จะเป็นอย่างนี้ต่อไป จนกว่าท่านจะเห็นตามความเป็นจริงท่านก็เกิดปัญญารู้แจ้งว่าไอ้สิ่งที่เรามายึดถือครอบครองเป็นเจ้าของนี้มันหลอกเรามันอเนกอนันตชาติ เท่านั้นแหละโอ้ พ่อ ยอม พอแล้วชาตินี้ชาติสุดท้ายมันเกิดแล้ว <laughs> ยอมซะก่อน ยอมได้อภัยได้เมตตาเสียสละ อ่อนน้อมถ่อมตน นะ ปฏิบัติไปเพื่อการจางคลายถ่ายถอนความยึดถือยึดมั่นในทิฏฐิ นะ <laughs> นะขอให้ท่านเจริญในสุขเจริญในธรรมนะ ขอให้ท่านได้เห็นว่าคนนิพพานกันในชาติปัจจุบันนี้แหละ นะเสมีนิพพานก็ปรากฏอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ จิตนี้คดโกงหลอกลวงเรามาตลอดยาวนานโอ้ยพระองค์ทรงบอกว่าเป็นของโกหกหลอกลวงปิ้นป้อนนะ มันเชื่อมันไม่ได้หรอก เดี๋ยวมันก็คิดว่าตัวเองบรรลุธรรม เดี๋ยวมันก็คิดว่าตัวเองเข้าถึงธรรมเดี๋ยวมันก็คิดว่าตัวเองเก่งกว่าคนอื่นเดี๋ยวมันก็คิดว่าตัวเองจะต้องไปช่วยคนอื่น <laughs> ปฏิบัติตอนแรกมันจะหนีจากคนอื่น ปฏิบัติไปสักพักมันจะอยากช่วยคนอื่น <laughs> จนกว่ามันจะกลับมาเป็นปกติแล้วก็ช่วยตามเหตุปัจจัย นะ ไม่ใช่ว่าการช่วยไม่ดีนะ แต่ว่าพระโสดาบันเนี่ยจะอยากช่วยคนอื่นจะอยากสร้างกุศลจะอยากพาคนอื่นทำบุญจะอยากพาคนอื่นสร้างบารมี นี่เป็นเป็นเป็นข้อของพระโสดาบันเห็นง่ายๆเลยนะ สักพัก ความอยากทำบุญก็จะหายไป พอเป็นพระอนาคานี่ไม่อยากยุ่งใครละ <laughs> มันแต่มันเหลือตัวมันเองทีนี้ตัวมันเก่งที่สุดเลย เก่งขึ้นมาแล้วโอ้ยใครพูดไปฟังอ่ะเพราะมันผ่านความ ความ ไปเตือนเหลือตัวสุดท้ายนะ ตัวตัวมานะตัวทิฏฐิ จริงๆมันก็เหลือสังโยชน์ทั้งห้าตัวนะแต่จริงๆแล้วมันคือตัวตัวตัวผู้รู้นี่มันยึดตัวผู้รู้เด่นชัดสว่าง ไม่ฟังใครหรอกจนกว่าจะไปเจอพระอรหันต์จี้เดียวทีเดียว ทีนี้พอเป็นพระอรหันต์ก็มีสองประเภทเอาสองประเภทตามที่อาจารย์ ประเภทที่ไม่ใช่โพธิสัตว์กับประเภทที่เป็นโพธิสัตว์แล้วกัน ถ้าเป็นพระอรหันต์ที่เป็นประเทศโพธิสัตว์ก็ พอตัวเองยังประโยชน์บริบูรณ์แล้วก็พยายามที่จะยังประโยชน์ผู้อื่น ก็จะออกมาช่วยโลกหลวงตามหาบัวก็ประกาศเลยว่าเรา สิ้นภพชาติแล้วเราเกิดเป็นชาติสุดท้ายนี่ตอนนั้นคนด่าหลวงตามหาบัวเต็มหมดเลย <laughs> ปากเบี้ยวไปก็หลายคน เพราะว่าหลวงตาหลวงปู่หลวงปู่เจริญก็เลยถามว่าทำไมหลวงตาถึงประกาศแล้วถ้าผู้คนมาปรามาสเขาตกนรกหลวงตาบอกว่าเราเห็นประโยชน์มากกว่าโทษคนไหนที่ปรามาสก็เป็นกรรมของเขาเขาก็ต้องรับกรรมของเขาไปแต่ประโยชน์มันได้มากกว่าได้ช่วยประเทศไทยได้ช่วยโลกได้สงเคราะห์โลกท่านมองถึงประโยชน์ภาพรวม พระองค์ตรัสกับพระสารีบุตรและพระโมคคัลลานะ ว่าแม้เธอเป็นพระอรหันต์แล้วแต่เธอจะละซึ่งความเพียรเสียได้เป็นไม่มีนะ หยุดไม่ได้หรอกท่าน ไม่งั้นพระองค์มาบอกว่าเธอจงมาบวชเถิด และรักษาพระธรรมวินัย นะแล้วเราทำความเพียรอยู่เดินจงกรมนั่งสมาธิ แสดงว่าไอ้ขันธ์ห้าเนี่ยมันตัวร้าย แม้ขาดสะบั้นไปแล้วมันก็ยังทำร้ายใจท่านได้เหมือนกัน คำว่าทำร้ายคืออะไร เวลาเป็นมะเร็งมันปวดไหมอ่ะ <laughs> ปวด ใช่ไหม มันทุกข์นี่นี่มันก้อนกามนี่ก้อนก้อนกามทั้งก้อนเลย แล้วก็ก้อนกรรมเก่าทั้งก้อนเลย พร้อมที่จะทำลายตัวมันเองพร้อมที่จะให้โทษอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นก้อนนี้คือก้อนกามท่านจำไว้ไม่มีใครที่ไม่เจอทุกข์เลย หลวงตา มหาบัวก็เป็นเบาหวานต้องตัดนิ้ว หลวงพ่อชาต้องเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหลวงพ่อสมภพต้องเป็นสโตรก หลวงปู่ชอบต้องเป็นพาราไลซ์ มีคนถามหลวงปู่ชอบว่าหลวงปู่ทำไมหลวงปู่มีบารมีมากขนาดนี้หลวงปู่ทำไมถึงเป็นยังเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต หลวงปู่ มันไม่ใช่กาย <laughs> กายนี้มันเป็นกรรมเก่า เราทำสิ่งใดไว้เราย่อมได้รับผลแล้วหลวงปู่บอกว่าอะไรรู้ไหม กรรมที่ท่านเป็นอัมพาตครึ่งซีกเพียงแค่ท่านหักขาเขียดและหักขากบให้น้องในชาติปัจจุบันนี้ ท่านคิดดูว่ากรรมมันให้ผลได้รุนแรงและ เผ็ดร้อนและทุกข์ทรมานแสนสาหัสขนาดไหน แม้กระทั่งท่านเป็น พระอรหันต์อัปปฏิสัมภิทายานทรงอภิญญาแต่ท่านก็หนีกรรมไม่พ้น เพียงแค่ท่านหักขากบและหักขาปู ในชาติปัจจุบันให้น้องกินตอนเด็กๆและท่านคิดว่าท่านจะรอดไหมอ่ะ ดังนั้นให้ท่านพิจารณาถึงความตายอยู่ทุกลมหายใจและท่านจะไม่ ไม่ยี่หลาไม่ไม่สะทกสะท้านกับปัญหาที่เกิดอะไร ต่อให้ปัญหาอะไรเกิดมาท่านจะบอกว่า ก็เดี๋ยวเราตายแล้ว เนี่ยเดี๋ยวเราเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ตาย แล้วเราจะเอาอะไรกับเราจะไปโกรธเขาทำไม เราจะไปทุกข์กับเขาทำไม เราจะไปใส่ร้ายเขาทำไมเราจะไปดีใจทำไมเราจะไปเสียใจทำไมอยู่กับ ครอบครัวอยู่กับโลก ให้เป็นครั้งสุดท้ายให้เป็นวันสุดท้ายเหมือนกำลังจะตายพรุ่งนี้ แล้วท่านจะมีความสุขในการอยู่มาก ต่อให้ใครมาใส่ร้ายท่าน ก็เป็นกรรมของท่านเกิดมาแล้วเกิดยาก เราจะทำชาตินี้ให้เป็นชาติสุดท้าย และตั้งเป้าไว้เลยจะได้ไม่ได้ไม่รู้ล่ะ แต่ตั้งเป้าไว้ชาติสุดท้าย และเดินตาม ทำเพียร สิ่งไหนดี สิ่งไหนที่เราฟังแล้วชอบ สิ่งไหนที่ฟังแล้วเป็นประโยชน์เอาไป ครูบาอาจารย์องค์นี้ โอ้ อันนี้เป็นประโยชน์เอามา ครูบาอาจารย์องค์นี้เป็นประโยชน์เอามา เอาเฉพาะสิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นคุณ